เอาเนาะสบายดีเนาะมันนี้มาพบกับ LGG เล้าเกมเมออก่อนเนาะกับการเล่นเกมเปโซนเนาะซึ่งว่าในมือนี่เนาะเขาก็จะมาเหตุภารกิจคือเก้าเนะาะภารกิจของเฮามื่อนี่ก็จะเป็นการซอกหาเนีวะซอกหาเฮือนเนาะที่ว่ามีวิทยุเนาะมันบอกว่าจะเป็นเฮือนเดียวที่อยู่ทางใต้ของเมืองเนาะซึ่งว่าทางทิศใต้ของเมืองก็จะเป็นบริเวณด้านนี้เนาะ เราก็จะลองซอกหาบึง้งมันบอกว่าจะเป็นเฮือนเดียวนะเนาะเฮือนที่อยู่หลังเดียวโอ้ว่าจะเป็นหลังนี้หรือบอนะ่อเนาะเดี๋ยวเราลองเข่าไปตรวจสอบบึงนะ้งเนาะบอกให้เข้าไปมันจะมีวิทยุยนะเนาะเราลองเข้าไปซอกเบึ้งประตู่ใส่วะหลังนี้ยากซอกประตูเหิงอะไรไปมุมมีโตเนาะแถวนี้เนาะปีนหัวนี่ได้บ่อา้าปีนตะนางกันจนได้กะบบอกนี้นต้นเนีเป็นกันซาบ่ มนโอเไปอดอกไม้เนาะเไปคนเมืองเงือนหลังนี้คือเคยเข้าแล้วเงื่อนหลังนี่เคยเข้าแล้วคือบูมีอย่างแปลกๆนะไปมันบอกว่าเป็นเงือนเดียวกระเป๋ามาดูอ๋อกระเป๋าน้อยติดโต๊วไปก็ได้ ตู้ตู้ตเปิดมาได้หนังสือพิมพ์โอเคเคยอ่านแล้วส่วนี้บบเคยเป็นมอนี่การอพยยบพละเหืนพิมพ์เกา่าโอเคไปก้าโบมีอย่างเนาะบมีวิทยานกไยุ่อย่างเดะตูต้เนาะ สตู <Workers. S 2> ไปทะเบียนโบแมนของเราเนาะไอเใช่ okay. ไปเดี๋ยวเ่น็นสตูอยู่นั่นคุณนุ่มนั่นเต็มเลยจะออนยิงสตูกอนตั้ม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 ิงโบตายปืนโคตรดี เต็งมาแล้วก็ยังดีดอยู่ตั้ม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 ปืนเบิดทิ้งโบตายปืนโคตรดีเลยตายบอตายบอตายตาย ตายไม่เล่าอม่เล่าตายมันโคตรดีเลยนี่ไก่แทบจะโ่ได้โอเคปะฟอบนี้โ่ทันเก็บตัวเต็มมื่อยแคนคได้โยยังมีบออยังมีอีกบ่ กันม <Magazine>. okay. mm ็กจาซิ้นไปเดี๋ยวมาหา mm hmm. บอลดีก่อนยังมีบัวเบื่อเละที่บอกแต่ขอลุกขืนอาก้าดูโอเคนำกิน เต็มเติมบอลสั้นบอลอ,อาหารออามาก็ได้สมำหอ้องากา็ถอ,อลูกออกมาเอาลูกปืนออกมาใส่ลายน้องปืนอากาแต่ไขหาง่ายอยู่เนาะมอหนึ่งมอนึงอน่งอเอสเอส อพาพั ừ, แนแผน่โ okay. อเคสกร็ปโอเคลูก okay. ปืนเอาเนาะลูกปืนเอามาก่อนไปใส่ลายอยู่โอเคเข้าห้องหมอบเข้าไปเห็นอย่างวะเราเพิ่งจะเข้าไปเห็นอย่างได้นเนี่ยดล็อกแต่ว่ามีกระแตห้องหมอแล้วเอาไปเปิด ีตกน้ำหนึ่งตกเอามานหนังสือพิมพ์โอเคเคยอ่านแล้ว<ม>อนี่มันซองเ่ยเอาได้วะนี่เอาบ่อได้บ่อได้มียาวะมียาดีวะกินเล้าปืนยิงแหงเลยสินะนียายาพันแพรโอเค ดีก้อนโบได้อย่างลรวะโอเคเปเหภารกิจต่อของเขาภารกิจของเขาก็คือซอกเฮือนเดียวน่าจะโบได้อยู่ในนี่เนาะถ้าเป็นเฮือนเดียวเนาะเฮือนเดียวทางใต้แล้วก็เรือหลังทั้งหน้าแร้วส่เบหลังทั้งหน้ามันบอกว่ามีวิทยุเนาะอยู่เฮือนเดียวโอเคสิ่งอากาศหิงไก่บุค่อยจะเวิร์กประเด็นต้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนึงเนาะสิบตมันน้อยนึง ต้องไปประสิบโตมันน้อยว่านี่วนี๋ยววันนี้แหละสองตัวนีต่ต,ตายวะห่าตายสอง ปืนของเขาก็แต่งมาใหม่แล้วเนาะแต่ก็ยังโบว์สุกับบุดีขึ้นเลยสำหรับอาก้าเจ็บเจ็บเจ็บเข้าเจ็บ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 โอ้อันนี้โคตรแหงอ่าโอ้เจ็บหนักเจ็บหนัก โอ้มันยิงเข้าสามลูกเลยยิงเขายิงเขาเข้าสามลูกเลยพันหัวดูวนันหัวก่อนพันหัวก่อนโอเคโอ้เก็บตัวจนได้ปืนมันยิงโคตรแหงเลยอ๋อเอา,เอาหายใจบ่ออกต้องได้ยิบหายใจบ่ได้ต้องยิบเนาะ นิบก้อนนิบก้อนนิบนี่แหละโคตรดนอ๋อตกนิบเข้าไปนิบเข้าไปนิบอ๋อเกมมานิบนิบอ๋อนิบแบบสดสดเลยอ๋อนิบสดสดเลยมูมีมูคุ้มกันอีกโอเคแล้วล่ะ เอากินยาบไว้ใสย่ยาสีฟ้าโอเคกินยาไปกินจะได้เศร้าแล้วโอเคตายเบิร์ดบอกตายเบิร์ตบลอกปืนเบิร์ตพอดีนีงบม่ค่อยจะตายเนาะปืนอาก้าวหัว่าเป็นยังเลยแต่งบเป็นเนาะเล้าเข้าโอเค ามายาเลยใส่นมนมภารกิจหาอาหารโอเคหมอนี้ก็มาน,นอนเซ็กซี่อยู่นี่นะยาโอเคเอามาน้ำลายพ่นเย้เจ็โอเค,อเคหมอนี้ลยลุกกืูดอากา้าโอเคน้ ลูกปืนออ้องมาอ่าทิ้มมาตา่อโอเคเอาลูกปืนออกมาเอาสฉพาะลูกปืนเนาะไดไใส่ไล่ลีกลายยิงซุกตัวบกไสจะเข่าเว้ยเหมือนหลังนี้วะเอ้ยเข้าไปมีธง มีวิทยุบอ๊บ่มีเลยมันบอ่าเป็นวิทยุเนาะเดี๋ยวโอเคบม่มีหลังไม้แม่หลังนี้ตัวน,น,นะวนี้เล่าเข่าเนาะตัวนี้เล่าเข่าหงสีเข่าเก่าแต่บ่มีเล่าอ๋อเงินอยู่ยทางใต้หลังเดียวก็จะมีหนึ่งหลังที่จะไปมาแล้วสองหลังที่ไปมาแล้วเลือสามสี่หลังนี้โอเค อย่างนี้โอเคหลังด้านหน้าเบิงตัวอยู่ด้านหน้าเบิ่งว่าแมนบนะ่เนาะเฮือนเดียวเนาะบอกว่าเป็นเฮือนเดียวเฮือนเดียวก็มีแต่ซัมนี่ตัวโอ๊ยโหลดคำนั่นโอเคล,ลังนี้วะหลังนี้มีปืนได้หลังนี้นะหลังนี้มีเครื่องแล ต่อไปบงเครื่องมันอบอกอังกฤษบอกว่าเข้าใจหูบอมีคนต่อจกคนอ้หมูอีอกบอคนเต่ามีจะคนคนกันออกมา ฝ้าฟองมีจะฝนเบิร์ดบอลเบิร์ดบอลเพือหันแข่งรถเต็มคัดตัเอาหัานแต่งรถอู้หม้อหนึ่งโอ้มองหนึ่งเข้ามันอยู่นี่มาเลยมีไห้มีหม้มอหนึ่งมีฝาหม้ออัดคักแน่โอ้โอ้ไห้น้อยเพรกินบ่อเดียโอ้ไห้เข้าเนาะ นี่ให้เข้าแน่ตัวหนังสือดาวตอนเศร้าการปลูกพืชสั่งาก,การปลูกพืชกะสิชั่วเหลืองบริการจัดทรงอาหารผลิตพันเสมอไปโถโอเ<อ>ข้าหอมกุลาบสั้นหนึ่งเนาะตัวนี้เนาะโอ้นี่เนาะมีติดเข้าบอ อนนี้มีไห้มีหม้อนึ่งแล้วโอ,วอ้ล้าอีลีล้าอีลีจัดมาล้าแบบ็มเ,เต็มแก้วเบียร์มาเท่าไหร่ก็ต้องเบ่งแก้วเบียร์เลย <c oughs> เดี๋ยวเรื่องหลังนี้บปล่เงินเดียวสันสองมีเครื่องเนาะสันสองอ,อ่าก็ปล่อยม่ได้ใส่หรอกทิมซะ ซอกวิทย,ยุก่อนชั้นสองว่ะชั้นสองเบินห้องปืนเนี่ยห้องนี้ห้องมีปืนอืมปืนดีๆแน่โมสินอีกละโอ้เระเบิดควันโมสิ่งวอาวโมสินงสองกระบอกเอาเอาระเบิดควันมาโห้กระเป๋า เป๋านี่เอาวัวอยากได้อยู่นะเอามาเอามา,ามาสิทิ่มกนจะเสียดายไปกินขนมก็แล้กินข้มันข้าขนมนี่สิทิ่มกนจะเสียดายกระเป๋าไปกินกิน,นเข,านขน้าไปกินน้ำบาดนะ เลือกเลือกเลือกโอเคเลื่อนเข้าไปในนี้โอเคกเรเอากระเป๋ามานี่โอเคไปมองนี่ได้มียังอู้อยู่นี่แมนบอลนี่ปิดเรียบร้อยภารกิจสำเร็จสำเร็จแล้วแมนบอลอืมเรียบร้อยเนาะ นมเอ,อกกินไลายแล้วเป็นเข่าแมงโอ้ภารกิจสำเร็จแบบงงๆโอเคภารกิจสำเร็จแล้วไปถอนกำลังก่อนี่เอ่อมองน,นี่นี่อะมองนี่ดูใส่เข้าไป ก,ก่อนแตงปืนนีย่งบอกน,นีนกบมีโอเคลูกปืนหลายละโอเค <c oughs> ไอ้มีคนมีคนยี่หันสองคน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 สองคนบอกหรือคนหนึ่งสองอีเล ยืนย้ำมันยืนย้ำตาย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 โอ้ยบุกไปจากที่นู้นเลยอีกตัวนึงเลยอีกตัวนึ่งตายเป็นแม็กกาซีนดับลูกเข้าไป ไอ้ตัวไอ้ลูกมืขอขกระแจ่ยังบออย่าบาอ,าอาละหลายขวดเอามาแค่ได้แล้ววป่า <c oughs> เอามาแค่ได้แล้วเ่าอย่าหน้าจะได้ใส่ลายโอ้โหมอนี่จับปืนเอเคเอ็โอ้แตกมังแตกได้หลายยแต่บุทันในใสจะเถื่อเไยบุทันนี่ลองใส่มังแตกจะเถื่อเลยเว้ย ว่าก,กระเป๋ากระเป๋าปืนอันนี้ใครอะไรเนี่ยนี่ฮันใครอย่างวะรถไทยอันนี้ฮง,งตีเข่าบอหรือ้องสี่เข่าเน,นี่ยฮงตีหรือฮงสีว่วะระมัดระวังอันนี้มันเครื่องตีเข่าหรือฮงสีเข่าเนี่ย ไข่หูบอกไงเด้อตัวนี้มันหงสีเข่าหรือหงสีเข่าตัวนี้ตัวนี้มันรดไถเนาะตัวนี้เนาะโอ้รถไถเนาะส่วนตัวนี้มันหงสีเข่าบอกหรือว่าหงตีเข่าเนาะตัวนี้เนาะคอมเมนต์บอกได้เลยเนาะอ๋อั้งในมีอย่างบอกตรงนี้เดี๋ยวพในเฮื่อนนี่ยดูมีอย่างเนียโอ้กระดง้งกระดง้งวีเข้ากระด้งพัดเข้า โอกระดงผัดข้าวแล้วก็ข้าโอ้อขงนี้เป็นสากเกษนตะกอนนะตู้ซักผ้าห้องนอนพัดลมเนาโอเคโบบนี้อ่ะห้องน,นอนอยงนี้เด็กองนี้คือการมีโซฟาโซฟาแล้วก็โทรทัศน์ตู้เย็นห้องนอนโอเคไป โอเคภารกิจของฮขาก็สำเร็จเนาะเดี๋ยวฮขาจะถอนกำลังแล้วเอา้าแล่นไปจุดถอนกำลังอยู่นี่กบเล่นมาค่ายซ้ำๆกันตัวนี้โอเคไปขันเขาอะไรวะถอนกำลังเลยวะโอเคฮอถอนกำลังก่อนเนาะไปถอนกำลังก่อน ถอ,อนกำลังถอนกำลังถอนกำลังแล้วไปบังเหือนด้านหน้านบ่๋เไบงเหือนเมืองด้านหน้าก่อนไปน้าเข้าผู้ดใด้ผู้สนใจเนาะเปียกแมงมาให้หมดเลยโอเคไป